สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คลิปนี้มาพบกับสูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้นะครับจะเน้นที่หลักหน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เดินมาทั้งหมดสิบสองงวดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักพันสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง และบวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง และบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ และบวกด้วยหกคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ เป็นเด่นตัวที่สอง บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองเราใช้สอง เราก็จะได้ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกคงที่เป็นสามสิบแปดนะครับนำเฉพาะหลักหน่วยคือเลขแปด บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้านะครับ เราได้เลขวิ่งล่างสองตัวคือแปดกับเก้านะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออกหกเก้านะครับเก้าก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมาครับสูตรคำนวณได้สองสามนะครับ ผลรางวัลออกสองสาม สองมาหลักสิบนะครับสามมาหลักหน่วย งวดที่สาม สูตรคำนวณได้แปดเก้านะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดเก้า เก้าก็มาหลักหน่วยนะครับ งวดที่สี่นะครับ สูตรคำนวณได้เก้าศูนย์ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์นะครับเก้ามาหลักสิบ ศูนย์มาหลักหน่วย งวดที่ห้านะครับ สูตรคำนวณได้สองกับสาม ผลรางวัลออกแปดสาม สามก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดที่หกนะครับ สูตรคำนวณได้เจ็ดแปด ผลรางวัลออกห้า ขออภัยครับ ผลรางวัลออกสามแปดครับแปดก็มาในหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ งวดที่เจ็ด สูตรคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกเก้าห้านะครับเก้ามาในหลักสิบนะครับ งวดที่แปดนะครับ สูตรคำนวณได้เจ็ดแปด ผลรางวัลออกห้าเจ็ด เจ็ดก็มาในหลักหน่วย งวดที่เก้าสูตรคำนวณได้หนึ่งสอง ผลรางวัลออกแปดสองนะครับสองก็มาในหลักหน่วย งวดที่สิบนะครับ สูตรคำนวณได้สามกับสี่ ผลรางวัลออกแปดสาม สามมาหลักหน่วยนะครับ งวดที่สิบเอ็ดนะครับ สูตรคำนวณได้ห้าหก ผลรางวัลออกสามหกนะครับ หกก็มาในตำแหน่งหลักหน่วย งวดที่สิบสองนะครับสูตรคำนวณได้สอง สามนะครับผลรางวัลออกเก้า สอง สองก็มาในหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กันนะครับว่าจะได้เลขวิ่งล่าง ที่มาในหลักหน่วยล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าคือเลขอะไรนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักพันสองครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหกคงที่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะครับเราจะได้แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเก้า เป็นห้าสิบสาม ขออภัยครับเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหกคงที่เป็นสี่สิบเก้านะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยคือเลขเก้า เก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับใช้ศูนย์ เราก็จะได้เลขวิ่งล่างสูตรที่สองนะครับ คือเก้ากับศูนย์นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่า สองตัวล่างที่เราได้หนึ่งกับสามนะครับแล้วก็จับเลขเด่นล่างเราได้สามศูนย์นะครับที่เป็นเลขเด่นนะครับ ก็มีโอกาสนะครับสูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสามนะครับ เราก็จับกันนะครับ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราก็จะได้หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับ ไม่ปักหลักนะครับเพราะว่าบางทีก็ไปหลักสิบนะครับงวดที่เจ็ดนี้เข้าหลักสิบ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นชอบนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับคลิปเป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนๆได้นำไปตัดสินใจกันอีกทีนะครับ จะเข้าหรือหลุดนั้นไม่มีใครทราบนะครับสูตรเป็นเพียงการคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ จะออกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับถูก รางวัล กันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ